อ่ะ ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นแมปเก้าสิบเก้าคือในป่ากับน้องออมตับเหมือนเดิมเลย ว่าวันนี้เราจะมาสร้างปราสาทกันนะครับ ใช่ไหม เออ
sniper
ตอนนี้พี่ถ่ายคลิป น้องรู้ไหมว่าตอนนี้พี่ถ่ายคลิปอยู่นะพวกเราช่วยกันบอกทุกคนกัน อุ้ย โอ้ย
หน้าประตู เป็นฝั่งตรงขวางเป็นฝั่งตรงขวาง
เออ ตรงบันไดเลยเหรอ แล้ว กล่องทองนี่พี่อยากเปิดเลยนะ
ถ้าหนูไม่เคยชนะ
พวกเราคุยกับทุกคนกันบ้างไหม อุ๊ย
ตอนไป
อ่าแทงน้ำไม่มีแล้ว
ไปเร็วๆแล้วเดี๋ยวดูต่อ
เฮ้ย พี่มีอันนี้ไง
ดูทำไมหนูถึงตรงนี้เลย
แป๊บหนึ่งพี่แค่แบบฟาร์มเชื้อเพลิงในประมาณเนี้ย อ่ะไปทางนั้นน้ำเหรอ โหยเดินไปเจอบังเอิญโห พี่มาหาด้วย อะไรพี่อยู่ข้างบนทางน้ำนั่นแหละ
กับดาว
อ่าทุกคน
หนูหิวหนูหิวอ่ะให้กินหน่อย
อ้าว อ่าเคเคแป๊บนึงขอเปิดกล่องทองก่อน ได้ ทุกคน ผมได้ขวานแดงน้องพี่ได้ขวานแดงโอ้ยยังรวย พี่ก็หิวนะ ตั้งไกลอ่ะเดี๋ยวพาไปตั้งไกล
ปืน sniper
อืมน้องมาตรง น้องหิวเหรอหรือว่าแบบ
ได้ถุงใหญ่
พี่ได้ไปตั้งนานแล้วแหละ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
โอ้พี่ก็ได้ไปตั้งนานละ
แต่หนูอันนี้หนูเปิดกระโหลกได้
อ้าว
อะฮืออะฮืออะฮือ
พี่มีเบนเดดไม่เป็นไร นั่งคุยกับทุกคนบ้างไหม
อา
ตอนนี้ทุกคนเนี่ยงงว่าทำไมต้องคุยกับนะแต่คนเดียวแต่ไม่คุยบ้างเลย
นิดเดียวเองยิงแค่นิดนิด
โอเค
ใช้ไปเลยนะห้ามใช้เม็ดคิด
โอเค
พี่ใช้ของพี่เหรอ
อ่าฮะ
ใช้ของหนูแล้ว
น้องตอนนี้เรามาคุยกับทุกคนกันไหมตอนนี้ทุกคนเนี่ย
หนูเจอ ธนาคาร
เชื่อนักยาน
คาร
เชื่อนักยาน
หมาป่าอัลฟาโอ้ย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 หมาป่าอัลฟาสองตัวเลย
เฮ้ย อีกแล้ว โหสองตัวพี่ก็เห็นไปข้างหน้าเลย
ระวังหนูเจอหมี
หมี
พี่หนูเจอหมี
หมี ทุกคน
เดี๋ยวหนูจะยิงใส่มันนะ
เฮ้ยจะยิงเลยเหรอ
ว้ายเข้ากรงอ่ะ
เอ้า
เออช่วยด้วย
เอ้า
ช่วยด้วย
แป๊บหนึ่ง
ช่วยพี่ พี่ช่วยด้วย
ป้า เต็มอุ้ย น้องมาดูข้างนอกสิพี่เตรียมชุดเหล็กมาให้พอดีเลยนะ ชุดเหล็กเอาดิ
โอ้ไม่ thank you โอ้ไม่ พี่ถ้าเจอดอกกุหลาบแปลว่ามันมีกับดักโอเคไหม
โอเค
อย่าเดินอย่าเดินตาเซอร์ตกลงไปอีกอ่ะ มันได้กับดัก
โอ้น้องตอนนี้พี่ถ่ายคลิปอยู่เลยนะวันนี้วันที่สี่แล้วช่วยเด็ก
อ้า
ได้แค่คนเดียว
วมันจะตีมันโดนไอ้เด็กไอ้ลิตัวน่าจะช่วย
ระวังนะน้องข้างหลังอะ
ตาย
มา เราไปช่วยเด็กคนที่สองเลยไหม ไม่ดอบ
โอ้ยทำไมเขาดูเสียกระสุนฟรีเลยเนี่ยพี่ทำไมเขาอุตส่าห์ไม่ให้หนูยิงเรา เออ
อ้าวหิว
เด็กคนที่สองเราเดินมาเจอเด็กคนที่สอง
ใช่ เอ้ย
เราเดินมั่วเนี่ย
โดนเดินมั่วซั่วจนเดินไปเจอแล้ว แกะ ระวัง โอ้ย
หนูไม่กล้าหนูว่า พี่ แต่หนูน่าจะหิวตาย แต่หนูน่าจะหิวตาย แต่หนูน่าจะหิวตาย
โอเคเดี๋ยวพี่ไปช่วยเด็กก่อนเลย
จริง
อืม
โอ้ยหิวมากเลยโอ้ยหิวมากเลย เฮ้ยหนูจะตายแล้วหนูจะตายแล้ว
เมื่อจะเช้า เอ้าน้องมีบันเดดบ้างไหม
หนูมีเม็ดพริกมีโอเคมีเนื้อค่ะ
หนูหนูเป็นเนื้อ
มีเนื้อที่กลางทาง
สงสัยพวกเราฆ่าทิ้งไว้
ตัวหมากระตูดตัวหมากระตูด
อ้าวทุกคนเดี๋ยวเรามาช่วยเด็กคนที่สองกันแล้วเราก็จะมาสร้างปราสาทหลังจากเราช่วยเด็กสี่คนนั้นครบ
หนูหิวข้าวตายหนูหิวข้าวตายหนูหิวข้าวตาย
อ้าว
พี่หนูไม่สามารถหยิบอาหารบนนี้ได้พี่พี่วาย
อ้าว
หนูไม่สา มาถึงบ้านจะทิ้งแบนเนจไว้ที่นี่เลยนะ
โอเค
พี่จะตายตรงผ้าไหม มาชุบด้วย
เค
อ้าว
พี่ก็หิวใกล้ตายเหมือนกัน
มาชุบด้วยจ้าเอามาชุบด้วยจ้า พี่มาบอกว่าจะสร้างปราสาทเรายังไม่นี่สิบแปดวันที่สิบแปดแล้วนะเรายังไม่ได้สร้างปราสาทเลย
เพราะว่าเราเรายังช่วยเด็กยังไม่ครบเลยอ่ะ พี่เพิ่งช่วยเด็กคนที่สองเสร็จเนี่ย โอ้ทุกคน เป็นการ แบบโอ้ย
รักษาความปลอดภัย
เอ
พ่อรักษาความปลอดภัยพี่รักษาความปลอดภัยมาก
อ security breach นะ security breach
เพราะว่ามีกับดักอยู่อยู่ตัวด้านหน้าระวังฟ้าที่ หนูขอเป็นคนครับ
ซื้ออะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าฉันวางของอ่ะ ว่าแล้วไงฉันวางของ ก็เดี๋ยวพี่ไปตรงถ้ำเด็กคนที่สองก่อนนะไปเก็บเนื้อ
นี่อันนี้คือบ้านอันนี้คือห้องหนู พี่ห้ามเข้ามา
โอ เค
นี่คือห้องหนูเราจะแยกห้องกัน
ก็ได้ หาทุกคน
ห้องห้อง ห้องหนูแบบใหญ่มาก
โอ้ย
สร้างแบบใหญ่ๆเลย นี่ห้องหนูเสร็จเป็นที่แต่ยังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์มาวาง
นี่ทุกคนนี่คือ
พี่หนูเอาเฟอร์นิเจอร์ที่พี่หาได้หนูมาเก็บ
โศกนาฏกรรม เอา
เอาหนูขอโทษหนูอยากได้
อืม
นะ
อ้าวแต่พี่เพิ่งเตรียมอาหารมาได้เองอ่ะ ยี่สิบสามเลขพี่เหมือนพี่เลยทุกคนเลขพี่ยี่สิบสามโอ้เก็บได้ยี่สิบสามกว่าชิ้น
อะไร
อร่อย
คะ
มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปช่วยเด็กคนที่สามนะ แล้วเราก็จะรีบอัพแคมป์ไฟเราจะรีบอัพแคมป์ไฟ
ห้องหนูไว้ในห้องด้วย นี่ไงคือที่
น้องห้องไหนของน้องอะ
อันนี้คือที่วางอาหารของหนู
ซื้อทั้งหมดเลย
ไม่ จะจะทิ้งนะเธอ โอเคให้ทำอะไรอันนี้คือภาพเลย อัน อันจริง
อืม
เข้าเข้ามาบอกแล้วไง บอกแล้วไง พี่ไม่ฟังเลยอ่ะ
อ้าว
หนูหนูหนูอุตส่าห์หนูอุตส่าห์อันนี้หนูพี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งที่นอนน้อง
หนูหนูหนู หนูเป็น ว่าหนูอุตส่าห์หนู
เออที่บ้านน่ะนี่
พี่ เอาเตียงไม้ตรงไปจะวางเที่ยวสิ จะวางเที่ยวสิจ๊ะ มีจังเลย อย่ามาสร้างข้างบ้านฉัน
นี่มันปราสาทนะเว้ย
ฉันชอบสีแดงเอาอันนั้นมาสีแดงไหมฉัน เอาไปสีแดงไว้ฉันนะฉันจะเอาวางที่บ้านฉันจะกางเต็นท์นอนที่บ้าน
ไปก่อน
หรือนอนในบ้านก็ได้ ฉันจะเอาเต็นท์มาถ้าไงห้ามเอาออก ถ้าพี่เอาออกพี่โดนแน่หนูจะไม่เล่นกับพี่ต่อไป ไหนนั่งนั่งรอกินมันนี่งาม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 
อ้าว
ไปหาของมาจอดแต่อีกดีกว่า พี่
ฮะ
ตามเลยหนูจะเข้าไปไบโอมลาวา
พี่ไปช่วยเด็กคนที่สี่ ไม่ใช่ดิพี่ไปช่วยเด็กคนที่สาม เป็นหมี
จะนั่งไฟเลย
นางมัดไฟเลยเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยหนูจะเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า
นางป่องนี่รำคาญ
โอ๊ย โอ๊ย
พวกเรารำคาญนางป่องมากที่สุด อ่าทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับไว้เจอกัน part สอง